สวัสดีครับพบกับผมหมอโดมรถนิยมจากสำนักดร.การาดครับเราอยู่กันในรายการคลับรถคลับของคนรักรถครับ วันนี้เรามาจากสำนักดร.การาดของหมอโดมทั้งทีเนี่ยวันนี้เราตัวนี้มาให้ดูกัน Mitsubishi Pajero Gen 1 ซึ่งมีฉายาในวงการยุค 90 เขาเรียกกันว่าปลาเหลี่ยมโด่งดังมาจากยุคแรลลี่ปารีสดาก้าที่ไปวิ่งทะเลทรายที่ไปวิ่งแรลลี่นะครับอย่างที่ทราบเทรนด์นะปัจจุบันกับการเดินทางไปแคมปิ้งการเดินทางไปคาราวานจอยกับธรรมชาตินู่นนี่นั่นรถพวกเนี้ยอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่ชิคๆ cool ๆที่เขาไปกันซึ่งเทรนด์ยุค 90 น่ะมันกำลังมาวันเนี้ยเดี๋ยวจะพามารู้จักกับเกียร์กระปุกกับเจ้าตัวนี้กัน มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าเกียร์กระปุกกัน ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับคุ้นชินกันก็จะมีอยู่แค่2ขาก็คือขาคันเร่งกับขาเบรกเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์กระปุกสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือขาคลัตช์นี่นะครับไม่ว่าเราจะเข้าเกียร์อะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้ง มาลองให้ดูเลยนะครับตำแหน่งการวางเท้านะครับดูนะครับขาคลัตช์เนี่ยเราจะใช้ขาซ้ายนะครับซึ่งเกียร์ออโต้เราจะไม่ได้ใช้ถูกไหมครับเกียร์เนี่ยก็จะไล่ลำดับบางคันมี4เกียร์บางคันมี5เกียร์บางคันมี6เกียร์ก็จะมีอีกเกียร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเกียร์ถอย นะครับดูอย่างตัวอย่างนะครับที่เห็นจากหัวเกียร์อันนี้คือเกียร์ว่างเกียร์ว่างคืออะไร สตาร์ทรถแล้วเนี่ยรถก็จะไม่เคลื่อนที่รถจะเคลื่อนที่ต่อเมื่อเราไปที่เข้าเกียร์ใดเกียร์หนึ่งเราจะสตาร์ทที่เกียร์หนึ่งทุกครั้งการที่เข้าเกียร์หนึ่งไม่ใช่ว่าเรามาเข้าอย่างนี้ได้เลยไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้นะครับเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนดูนะครับเหยียบคลัตช์ด้วยขาซ้ายนะครับเหยียบลงไปปั๊บเสร็จเข้าเกียร์หนึ่งแล้วรถจะเคลื่อนตัวต่อเมื่ออะไรรู้ไหมครับต่อเมื่อเราปล่อยคลัตช์พอเราปล่อยคลัตช์แล้วเราเติมคันเร่งปั๊บรถก็จะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ในระยะหนึ่งพอรอบมันถึงจุดมันก็จะตื้อเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเกียร์ให้มันเป็นเลเวล2หรือเกียร์2ความแตกต่างของเกียร์มันคืออะไรรู้ไหมครับเกียร์ที่มันเป็นเลขต่ำมันคือเกียร์ที่มีความแรงแต่ไม่เร็วยิ่งเกียร์สูงขึ้นเท่าไหร่ความแรงจะน้อยลงแต่ความเร็วจะมากขึ้นและเพิ่มขึ้นอันนี้คือการเดินหน้านะครับแล้วอีกหนึ่งเกียร์ที่สำคัญคือเกียร์ R ก็คือเกียร์ถอยหลัง Return เหมือนกันนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเหยียบแล้วดึงเข้าหาตามตำแหน่งแล้วดึงลงแล้วปล่อยก็คือเกียร์ถอยเราจะบอกว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเราเข้าเกียร์ D เลยปักแล้วเราก็เหยียบคันเร่งใช้ขาเดียวแต่ถ้าเป็นเกียร์กระปุกแล้วอะ ความสัมพันธ์ของการใช้ขาสองข้างต้องเป็นไปด้วยกัน advance อีกอันนึงไหนๆมาแล้วสอนให้เลยดีกว่า ไม่ต้องงงนะครับถ้าเห็นเกียร์ลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นด้ามเกียร์สั้นพวกนี้คือลักษณะของรถออฟโรดหรือ 4 wheel คำว่า 4 wheel คือขับเคลื่อน4ล้อไอ้ด้ามเกียร์เนี่ยมันมีไว้ทำอะไร เราลองคิดง่ายๆคือขั้น advance เวลาเราไปลุยป่า เราไปลุยเนิน เราไปลุยที่ที่มีความชัน หน้าผาลำธารหรือว่าอะไรสูงๆอ่ะ ถ้าใช้เกียร์พวกเนี้ยความแรงของรถอาจจะตะกุยไปไม่ได้ เขาก็เลยทำพวกนี้มาให้ก็คือการหมุน4ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วย ความเร็วอาจจะไม่เยอะ แต่ว่าเราจะสามารถผ่านเส้นทางนั้นไปได้ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแบบเฉินหลงให้ดู อันนี้ลองนะ อันนี้ลองนะ เฉินหลงหรือวินดีเซลหรือไบอันโอคอนเนอร์ ดูนะครับ เกียร์หนึ่งปุ๊บสองป๊าดสามป๊าดสี่ป๊าดห้าป๊าดป๊าดเสร็จโอ้ยตำรวจมาปั๊บถอยหลังปุ๊บโอ้โหเนี่ย โคตรมันคุณผู้ชมเนี่ยนี่คือความสนุกของเกียร์กระปุก ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมติดตามรับชมนะครับ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับ และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียกับไทยรัฐออนไลน์กับพวกเราครับ ขับรถขับของคนรักรถครับผม